เอาละท่านผู้ชมเหลือคำนี้แหละครับผมเนาะแม่เนาะ
จ้า
บ่เหลือหลายเหลือเนื้อนิดเดียวอ่ะหั่นไปเลยคุณแม่เฮ็ดหยังเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังครับผมอุ๊บไปก่อนติดตามกันต่อไปครับผม แม่หั่นบางๆเดี๋ยวเฮ็ดเป็น เส้นน้อยๆอีกคุณแม่นั่นแหละครับผมโอ้โห ฝีมือคุณแม่ เอา นี่ โอ้มีทั้งไข่หลังพร้อมนะครับผมนี่ไข่หลัง อ่ะแดดลมลมตกแดดต้องหน่อยท่านผู้ชมเอ้ย หั่นเนื้อหั่นไข่หลัง เอาวะ นี่ติดเนื้อเสือจักหน่อยนะผม เอา แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันโอ้ยังมีอยู่บ่แม่
กันนะ
โอ้มีคันหน้าพร้อมโอ้โห
เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง
คิดฮอดผู้จัดการ สมุทรปราการได้เรามักได้คันหน้านี่แม่เอ้ย
<laughs>
แต่ว่า ก้อย อันลวกก้อยผมเนี่ยนะมันสั่งดีๆเด้
แล้วคือมาคือคะน้าเนาะ
นี่แหละบ่ได้นะครับผมมือนี่เสียสูตรเล่าเด้สูตรลวกก้อยของ ผู้จัดการสมุทรปราการครับผม เพิ่นมากินประจำลวกก้อยลวกก้อยเพิ่นว่าโทรมาสั่งไว้เพิ่นหยังได้แม่เนาะมันบ่
ไป
เอาจัดมาเลยบัดนี้
จ้ะ
น้ำเดือดแล้วลวกเลยคุณแม่
โอ้สุดยอด ต้องสิหิวเข่า
ล
<laughs>
วกพ่อกำกาเนี่ยเด้อคุณแม่บ่ต้องลวกนี่
เนี่ยเปลี่ยนสี
เอาแค่เปลี่ยนสีพ่อ
ปั๊บ เขากับพ่อปั๊บเลย
แม่
จ้า
รสจัดๆไปเลย
โอ
เน้นๆมื้อ้นี้ข้าวคั่วพริกป่น
สุดยอด น้ำปลาหน่อยเดียว
น้ำปูน้ำปลาอ่ะผงนัวใส่เข้าไป่มักแซ่บมักนัว
นี ผงนัวใส่กับ
อ่ะนิดๆนิดๆพ่อ้
โอ
อ่ะ
สีสันจักหน่อย
เพิ่มสีสันให้ฉูดฉาดน่ากินเข้าไปอีกครับผม
น่ากิน <laughs>
ไป
ของเสริมของเสริม
นี่ โอ้ ลูกโดดบ่ต้องเลย
เพื่อสีสัน
นี่
จี๊ดจัด
เอา
โอ้ยหอมเขียวเอ้ย
หอมหอมหอม พอลวกจังหน่อยแล้วมันดิหอม
ถือกว่าอีกน้อยหนึ่งปี
สวัสดีครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานครับผม
สวัสดีจ้า พอกันคือเก่าเวลาเก่าอยู่หมองเก่านี่แหละ <laughs>
เวลาเก่าหมองเก่า เวลาเดิมครับผมอยู่ร้านครับมื้อนี้อยู่ร้านบ่ได้ไปไสครับผมค่ำมืดปืนตาย้อน
มื้อนี้
แรงใจจากลูกค้ามาอุดหนุนครับผมอุ่นหนาฟ้าข้าง
ก้อย บางๆก้อยรวมจ้ะ
มื้อนี้ก้อยร่วมเป็นก้อยลักษณะที่ว่า ลวกก้อยครับผมลวกก้อย
จ้ะ ลวกก้อย
แบบผู้จัดการจาก สมุทรปราการเพิ่นมากิน
<laughs> ติดใจน้ำเพิ่นบอกว่า
เดี๋ยวมา บบ
มีทั้งคันหน้าทั้งเสือ
ไข่หลอกไข่หลัง
ทั้งไข่หลัง
แซ่บ
เรื่องเนื้อสันอ่ะ ลองมึงเสร็จแล้ว มาได้อจ้ะเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลมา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  ก่อนย่ำกินแล้วก็หิวจ้ะ โอ้ยบนละตอนเนื้อ ขนาดลวกเลยได้นี่ อืม
ได้ละตอนกันหน้า เนี่ย แล้วมากมากแล้วว่า ยำเมื่อแรกก็บ่ไปยังเตะเขาโกอย่างเดียวแล้ววะ
<laughs>
นี่เลิกคำแล้วครับผม
ลูกค้าเพิ่งไป
ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เขารับชมนะ พอปวดไปแป๊บเดียวก็ติ้งนั่งติ้งตั้งออกมาขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ อยู่ทั้งบ้าน
ขอบคุณคุณยาย คุณตาคุณยายทุกผู้ทุกคน
ที่นอนติดเตียงอยู่บางคนก็นอนติดเตียงบางคนก็ อยู่เฝ้าลูกเฝ้าหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านเปิดเบิ่งในห้อยเผือกกดไลค์กดแชร์ด้วยคุณแม่เด้อ กินข้าวแลงกันหรือยังครับผม มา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  บ่มีก็ให้ลูกให้เต้าหาตัวกิน
คุณตาคุณยายบางคนกัน คอมเมนต์บ่เป็นแล้วกดมาเลยเด้กดโทรศัพท์เขาหายายน้องกับนายหอยเลย
เป็นแห้งใจให้กันและกันครับผม
จ้ะ
บ่มีหยังให้กันก็เป็นแห้งใจกันเลยละ ถือว่า มีบุญค่อยได้มาเจอกันครับผม บ่ได้เจอกันในความฝันก็ได้เจอในทางโซเชียลนี่ล่ะ บ่ได้เห็นหน้ากันในทางเป็นความเป็นจริงก็เจอในทางโซเชียลนะครับผม คนเฮากันบ่ได้เฮ็ดบุญนำกัน บ่เจอกันนะครับผม
เขาจะบอกบักลินใหม่
เผา
เอาแล้วมันเผ็ดไหม
อันนี้บ่เผ็ดบักนี้เลยจากโคราช น้องไอ้นั่น ไอ้พี่เยี่ยนเพิ่นเอามาขายแซ่บ บักลิ้นไม้ต้นนี่ ผมอำลำมัน
แล้วหอยบนเขาฝานบาง
ฟันบางๆเนี่ยลองเฮ็ดกินมั้งครับผมเขาลวกเอา
โอ้ ตอนเนื้อกินได้สี่ห้าคำนี่หุ่น
นี่แหละ ความสุขของคนเฮา มันบ่มีหยังหลายหรอกครับผม อันมีอยู่มีกิน มีเงินใช้ มันก็มีความสุขครับผมนี่ ตอนนี้ขาดแต่เงินใช้ มีอยู่มีกินอยู่ครับผม <laughs> นี่ ขาดอย่างเดียว ไข่หลังเนี่ย แฮงลวก แฮงนุ่ม
แม่น มันพร้อมเนาะ เดี๋ยวน้องเอาใส่อ่อมใส่ขอด หมูใส่ขอดนี่ เกลี้ยงตับ ลูกค้าเพิ่นบอกว่ามันดี
เอาละ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเด้อ กินพวกเนื้อเสริมโปรตีนหลายๆ มีภูมิคุ้มกันครับผม อากาศหนาว สิบ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้ ก็บ่ต้องไปกินนอกบ้านนะ นี่กินภายในครอบครัวนี่ล่ะ ซื้อมาอยู่มากิน ซื้อมาเฮ็ดกินเองเด้อ
แต่สี่ห้าคำ มีแฮงยาวอยู่เนาะ
สำหรับเมนูลวกก้อยเนี่ย อย่าไปลวกโดน เอาแค่เปลี่ยนสีก็พอ
จ้ะ มันจังหวานจังนุ่ม
เออ มันหวาน มันนุ่ม
ถ้าบางคนอยากกินสีใส่เลือดหลายๆ พอได้สดนี่มันยิ่งหวาน เพิ่มความหวานอีกได้พ่อ
นี่ครับผม ครับผม แล้วก็ใส่หลากหลายไปเลย เหลือหยังก็ใส่ไปเลย รับรองว่ายำถืกอันนั้นนี่มันสิเปลี่ยนรสชาติไปเรื่อยๆ เด้
จะกินหลายอย่างจริง คันน้ำมันสิเหนียวก็บ่เหนียวปานใดเด้ เพราะว่าเขาลวกแป๊บเดียว
แม่น คันเฮาเฮ็ดอย่างเดียวเนี่ย มันก็สิแซ่บอย่างเดียว เฮาใส่หลายอย่างเนี่ย ยำถึง
แต่ละคำมันบ่คือกันแม่นบ่
แม่น ถึงเนื้อเสือก็หวานจ้วยแล้ว
ไข่เนี่ย ยังไม่ได้กินคือจังเป็นมือๆสั่นๆติ ประเดี๋ยวที่หากันโอ้โห ช่วงหวะเลย
เห็นบ่ ขึ้นมา คันแทนานี่ ถึงจะเหนียวแต่ว่าความหนึบของเพิ่นนี่เฮ็ดให้คนหลงใหลหลายคนเลยเด้
มันหอมห่วยเลยเด้พ่อ
นั่น
มันก็กินนั่นกินเปรี้ยวๆมันฝังอยู่ในนั่นนะ
ไข่หลังคันนาเนื้อเสือเนี่ยเอาใส่พร้อมกันเลยนี่เห็นมันน่ะ เบิ่งเด้อรสชาติเป็นไงเบิ่ง
ทั้งมัน ทั้งหวาน
ความกรอบคันนา ความมันเนื้อเสือ ความนุ่มไข่หลัง สุดยอด
มื้อนี้น้าฮ้อยเกี่ยวดี
เจ๊ก็กลัวแล้ว แจ่วดีต้นได้ก็คือเก่าแล้วผม อายุหลายแล้วก็ ความอยากพาไป อีกแต่ค่ำกันเลยพี่น้อง เฮ็ดอวดเฮ็ดอ้างแล้ว กินได้เด้มันว่าเฮ็ดอวดเฮ็ดอ้างกินบ่ได้กินได้ของแท้ครับผม หรือมาสั่งอยู่ร้านก็ได้แม่นบ่
จ้ะ เช้าไปฮอดเที่ยงนี่ได้กินแน่นอน
มา
แต่รอบบ่ายนี่ก็บ่การันตี เพราะว่าขายไปมันก็หมดไปเนาะ
เอาล่ะท่านผู้ชมครับผม แซ่บๆนัวๆนำกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยคุณแม่เด้อ อย่าเบิ่งซื่อๆเด้
ฮักกันอย่าถิ่มอย่าปากัน
แล้วก็ เบิ่งให้จบพร้อม จัก30 วินาทีก็ได้
จ้ะ
ครับผม โฆษณาก็จะข้ามนะคุณแม่เด้อ
คุณเป็นคุณแม่คุณพ่อคุณตาคุณยายนั่นล่ะ
ทุกคนแหละครับผมอยู่ทั้งไกลทั้งไกล
จ้ะ
อยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ